จอ
เอออื้อหือ
สำรวจ
ไม่ตกแล้ว
โต๊ะอะ
ผมจะตกแล้ว
เว้ย
เอาละ ติด สาธุ
สาธุสาธุสาธุ
ครับได้ทุกคนวันนี้
ไหนมาแล้วก็รวยพร้อมกันก็รวยนะ
อยู่ใน
เดี๋ยว
ตรงนี้
กระเป๋าแล้ว
ดูทูบเดี๋ยวดูเลขที่ธูปอีกที
อยู่ในกระเป๋าแล้ว
เดี๋ยวเราฐานแดงๆบูชาที่ฐานแดงๆบูชา เทพเจ้าแห่งโชคลาภ
วันนี้ขอให้ลูกถูก
ข้าพเจ้านายจรัสพงษ์พร้อมด้วย จะเซ่นไหว้ให้
สาธุสาธุสาธุ
เดี๋ยวบูชาเดี๋ยวจะบูชาด้วยถ่านแดง
วันนี้ 44
เดี๋ยวก่อน บูชาด้วยถ่านแดง เอามาเลย นี่เด้อบูชาด้วยถ่านแดง นะของแดงๆร้อนๆเนี่ยมีปากแดงนะ ขอให้มีโชคมีลาภนะแน่
นั่น
1 2 3 4 4 หู 5 ตา1 2 3 4 5 1ปากใช่ไหม
โอ้โห
ที่เป็นทอง ถ้าเป็นหมวดนับเอาอะไร5 ตา4 หูนี่อาจารย์นี่ต้อง
ขี้เป็นทอง นี่ไง
กินไฟแล้วก็มาถ่ายออกตรงนี้
ถางแล้วสีทอง
ถ่ายเป็นทองเนี่ยกินไฟแล้วออกมันเป็นทอง
อืมเออ
ขาย สามก้อน
อุ้ยนี่ เอา
แก้วได้ดูเลข
แก้ว
เมื่อกี้เราดูตาหน่อยลูกตาไม่ได้นะ
ตาเป็นแก้ว
ตาเป็นแก้ว
อันเนี้ย
แดงปลิ้งเลยสาด
แดง หยิบทอง หยิบได้
เอาปิดทอง
เนี่ยได้อันนี้ เนี่ยถ่ายมาเนี่ย
ถ่ายลงมาละอ่ะ
ลงมาก็หยิบมา
สาธุได้ทอง
แล้ว
เดี๋ยวก่อนเอาอึมาเนี่ยเอาอึมาโชว์เอาอึมาโชว์เนี่ย สามก้อน
หันทางกลมๆออกหมดเลย ออกหมดเลย
ก้น
เป็นแท่งทอง
ดูเลขนี่หมด เลขอะไร ให้ดูดิ
ดูดี
นะมี541 541ยังรถใคร
ๆเนี่ยงวดนี้จะขึ้นบนนะสู
อันนี้มีเลข5เดี๋ยวเลยเนี่ยฮะ
524หันก็ เนี่ย
เลย
ก็บอกว่า
เลขอะไร
4
เนี่ย 2นะครับ
0
ฮะ
5 4 4 0
เหรอ
นี่
เต็มเลยเหรอ
2นะครับ
ชัดเลยนะเนี่ยเอาตรงนี้1 5 4แล้วก็ อึกี่ก้อนละ2ใช่ไหม
524
เลขไหนหน่อยเอามันกันละจี้ละ เลขก็2เลยอาจารย์
524นั่น
524เหรอ
524
ชัดเจ๋ว524 24เนี่ยนี่กำลังกินไฟแดงเลย อาจารย์ดมถอยหน่อยผู้หมวดถอยหน่อยเท้าเข้า
วันนี้